เต็มแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า หูของกระติกน้ำที่เราซ่อมแซมแล้ว จะรับน้ำหนักได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่องกระติกน้ำของที่จำเป็นภายในบ้านของเรา เพราะว่าเราเอาไว้ใส่น้ำนั่นเองครับ และวันนี้ผมจะพามารู้จัก ฝาของกระติกน้ำว่าจุกตรงนี้นะครับ มีประโยชน์อย่างไรกับกระติกน้ำและในการซ่อมแซม ดูสิครับ หูกระติกน้ำที่หักเสียหายแบบนี้ เราจะซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และในการซ่อมแซมแบบนี้นะครับ ซ่อมแซมแบบง่ายๆ และใช้งานได้ดีด้วยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ การต่อหูของกระติกน้ำเราจะต้องนำมาชนกันแบบนี้ให้สนิทก่อนนะครับ เราต้องดูให้สนิทนะครับ และนำกาวร้อนหรือกาวช้างหยอดลงไปตรงรอยต่อเลยครับ เสร็จแล้วเรานำผงซักฟอกมาโรยลงรอยต่อเลยครับ แล้วเราเอานี้นะครับ เกลี่ยผงซักฟอก ให้ลงไปที่กาวร้อนหรือกาวช้างนะครับ ดูดิครับ ติดแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ ติดแล้ว เดี๋ยวเรามาทำอีกด้านหนึ่งครับ เราก็นำกาวร้อนหรือกาวช้างหยอดลงไปที่เดิมครับ ตรงรอยต่อครับ แล้วเราก็นำผงซักฟอกโรยซ้ำลงไปเลยครับ กาวร้อนหรือกาวช้างนะครับ จะไปช่วยประสานรอยต่อ ตรงที่เป็นรอยห่างนะครับ และผงซักฟอกจะไปเป็นตัวช่วยในการประสานนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหยอดตรงด้านข้างนี่ครับสำหรับกาวร้อนนะครับ และนำผงซักฟอกหยอดลงไปเลยครับ และสำหรับอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับว่า หูของกระติกน้ำจะใช้การได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราต่อหูของกระติกน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำกลับไปใส่ที่เดิมนะครับ ดูดิครับ แน่นหนามากเลยครับ เราจะนำหูของกระติกน้ำกลับไปใส่ที่เดิมครับ นี่ครับ เราใส่ไปข้างหนึ่งแล้วครับ และอีกข้างนี้เราก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมไปใส่น้ำในกระติกเกือบเต็มแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า หูของกระติกน้ำที่เราซ่อมแซมแล้ว จะรับน้ำหนักได้หรือเปล่านะครับ ผมปิดฝาแล้วลองยกดูครับ เห็นไหมครับ พ้นพื้นตั้งเยอะเห็นไหมครับเนี่ย แสดงว่าหูของกระติกน้ำที่เราซ่อมแซมแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ดีและทนทานด้วยครับ ดูสิครับ รอยต่อแบบนี้ทนทานแน่นอนวิธีการซ่อมหูของกระติกน้ำให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เห็นไหมครับ โยกขนาดนี้ยังไม่หลุดนะครับ และเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะนำมาบอกในวันนี้ คือการใช้กระติกน้ำและการใช้ฝากระติกน้ำตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุกตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรกับกระติกน้ำผมเปิดฝากระติกน้ำมาแล้วนำจุกมาวางไว้ที่ปากของกระติกน้ำแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่ร่วงหล่นด้วยครับเห็นไหมครับเนี่ยไม่ร่วงหล่นเลยครับ กลิ้งไปได้ตลอดเลยครับ มีประโยชน์อย่างนี้นี่เองครับ เห็นไหมครับ มีประโยชน์มากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเรานำฝาของกระติกน้ำไปวางไว้ที่พื้นแบบนี้ อาจจะสกปรกได้หรือบางคนวางแบบนี้ ก็สกปรกครับ แต่ในวันนี้นะครับ เรามีประโยชน์แล้วครับ และมารู้ประโยชน์ของจุกของฝากระติกน้ำตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสียบไปเลยครับ เมื่อเราเปิดฝากระติกน้ำมาแล้วนี่ครับ เสียบไว้ข้างกระติกน้ำนี้เลยครับ และเราจะใช้น้ำในนี้อย่างไรจะตักอย่างไรนะครับ ฝาของกระติกน้ำก็ไม่ร่วงหล่นเห็นไหมครับ กลิ้งได้ แล้ววันนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการใช้ฝากระติกน้ำที่เป็นจุกตรงนี้นะครับ มาเสียบและสร้างประโยชน์ให้กระติกน้ำนะครับดูดิครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องดีไทย p.channel ได้นะครับ และในการซ่อมแซมหูของกระติกน้ำที่หักแบบนี้เราทำแบบนี้ได้เลยครับ และเราก็ใช้กระติกน้ำได้อีกครั้งและคงทนด้วยครับเห็นไหมครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในเคล็ดลับในการใช้จุกของกระติกน้ำตรงนี้ครับ หรือจุกของฝากระติกน้ำมาทำแบบนี้วางไว้ได้สะดวก แล้วก็ไม่ร่วงหล่นเลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับเคล็ดลับง่ายๆ ที่ทุกท่านนะครับนำไปใช้ภายในครัวเรือนของเราได้ครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิทยพี channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิทยพี channel ครับผมในการใช้จุกของกระติกน้ำใช้แบบนี้ครับ มีประโยชน์ตรงนี้นี่เองครับ และในการซ่อมแซมหูของกระติกน้ำที่หักเสียหายแบบนี้ เราซ่อมแซมได้ด้วยตัวเองนะครับ